สวัสดีครับผมมื้อนี้เราก็มาพบกันคือเก่าครับ กับเซฟต้นคนเดิมครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าหั้นแหละครับพี่น้องต้องจวดก่อนครับ แล้วก็สิพาไปพบกับเมนูไก่ใต้น้ำครับผม ก่อนอื่นก็เราก็มาสับไก่ไว้ก่อนครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วแต่ไปมักชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยครับ จัดโลดครับแซ่บคือเก่า
지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight.
พอเราสับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมเครื่องไว้ครับ หั่นบักพริกใส่นิดหน่อยครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับบ่ให้มันเข้าตาครับ จากนั้นเราก็มาออกกำลังกายเลยครับ ตำให้มันละเอียดจักหน่อยครับ เมื่อยก็พักเติมครับ
แต่แม่กำลังไอ
พอตำเสร็จก็มายกอีกแก้วหนึ่งก่อนครับ แล้วจั่งเข้าพิธีการปรุงครับ ซั้นมันสิบ่แซ่บครับ
แม่บอก ตัวใหญ่บ่
นำไก่ลงไปในหม้อเลยครับ
โอ้ย โอ้
จากนั้นก็ใส่รสดีลงไปครับ ตามด้วยผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ บ่ใส่เลยบ่แซ่บครับ จากนั้นก็น้ำปลาร้านิดหน่อยครับ คนๆให้มันเข้ากันครับ ปิดท้ายด้วยรากผักชีครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่ให้มันหอมครับ แล้วก็คนอีกจักรอบครับ ไปเบิ่งเตาก่อนครับว่าได้ที่หรือยัง เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เอาหม้อมาค้างเตาไฟเลยครับ นำหม้อใบเล็กๆมาปิดปากมันไว้ครับ อันเป็นเสร็จพิธีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ